แบบนี้คือหนึ่งเดือนนะคะ อ่ะห้ากล่องแบบนี้ทานได้ห้าสัปดาห์ สูตรที่หนึ่งเน้นการเผาผลาญ สามพัน บาท ส่งฟรีทุกออเดอร์ทั่วไทย เซตที่สองสำหรับคนที่เน้นการเผาผลาญในไขมันในช่องท้อง และเน้นการ ทำลายล้างระบบไขมันในทางเดินอาหารก็ต้องทานคู่กันแบบนี้นะคะ อันนี้คือสูตรที่สองนะคะ เผาผลาญ ในช่องท้องและเผาผลาญ ไขมันในทางเดินอาหารนะคะ สูตรที่สามสำหรับคนที่ท้องผูกและก็เน้นการทานไฟเบอร์เพื่อที่จะเผาผลาญไขมันในทางเดินอาหารก็รับสูตรที่สามนี้ไปนะคะ ต้องการความสวยคือเผาผลาญไขมันในช่องท้อง และต้องการดูแล สุขภาพผิวไปด้วยพร้อมๆกัน ก็ต้องใช้สูตรนี้นะคะ คนที่ต้องการล้างไขมันในในลำไส้ในทางเดินอาหารก็ต้องทานไฟเบอร์ตอนกลางคืนนะคะ แล้วพอเช้ามา อของเสียระบายออกไปก็ใส่อันนี้ลงไปดูดซึม คือต้องการล้างไขมันและต้องการผิวสวยก็จับคู่กันนะคะ ไม่อ้วนแล้วก็ผิวสวย นะคะคุณต้องเชื่อมั่น คุณต้องเชื่อมั่นในตัวคุณเอง คุณต้องรู้ว่าในตัวคุณเนี่ยมีปัญหาอะไรนะคะ